หวังจาวจิ้ง นักพยากรณ์แห่งยุคสงคราม เรื่องราวของหวังจาวจิ้ง นักพยากรณ์ผู้หยั่งรู้อนาคตในยุคสงคราม นำพาผู้คนผ่านพ้นวิกฤตด้วยสติปัญญาและญาณทัศนะ บทที่ 1 จุดเริ่มต้นแห่งพรสวรรค์ หวังจาวจิ้งถือกำเนิดในค่ำคืนที่ดวงดาวเรียงร้อยอย่างประหลาด แสงจันทร์สีเลือดสาดส่องลงมายังกระท่อมเล็กๆ กลางหมู่บ้านอันเงียบสงบ ในช่วงเวลาแห่งสงครามและความอดอยาก การเกิดของเด็กทารกคนหนึ่งอาจดูเหมือนเรื่องธรรมดา แต่สำหรับหวังจาวจิ้งแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นของตำนานเสียงร้องแรกของเขา ดังก้องกังวานกว่าเด็กคนอื่นๆ ราวกับจะประกาศถึงการมาถึงของผู้มีพรสวรรค์พิเศษ มารดาของจาวจิ้งเล่าว่า ในคืนนั้นฝันเห็นมังกรสีทองลงมาจากฟ้า มังกรตัวนั้นมอบไข่มุกเรืองแสงให้แก่เธอ ก่อนที่มันจะหายลับไปในหมู่เมฆ เมื่อตื่นขึ้นมา เธอก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในครรภ์ และในเวลาต่อมา จาวจิ้งก็คลอดออกมาอย่างง่ายดาย ชาวบ้านต่างซุบซิบนินทาถึงความแปลกประหลาดในการเกิดของเขา บ้างก็เป็นลางดี บ้างก็ว่าเป็นลางร้ายแต่ไม่ว่าอย่างไร ชีวิตของจาวจิ้งก็เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความสงสัยและคาดหวัง เมื่อจาวจิ้งอายุได้เพียง3 ขวบ เขาก็เริ่มแสดงความสามารถพิเศษที่เหนือกว่าเด็กทั่วไป เขาสามารถจดจำเรื่องราวต่างๆได้อย่างแม่นยำ สามารถเรียนรู้ภาษาได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดคือเขามีญาณหยั่งรู้ที่แม่นยำน่าประหลาด วันหนึ่งแม่ทัพหลี่เดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อเกณฑ์คนไปรบ จาวจิ้งวิ่งเข้าไปหาแม่ทัพแล้วร้องไห้โฮ บอกว่าอย่าไปเลย เพราะถ้าไปจะต้องเจอกับความตาย แม่ทัพหลี่ไม่เชื่อคำพูดของเด็กน้อย แต่ด้วยความสงสาร เขาจึงให้รางวัลจาวจิ้งเป็นขนมเล็กน้อยทว่าในวันรุ่งขึ้น กองทัพของแม่ทัพหลี่ก็ถูกซุ่มโจมตีและพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ แม่ทัพหลี่รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด และเมื่อเขากลับมายังหมู่บ้าน เขาจึงตระหนักถึงพรสวรรค์อันน่าทึ่งของจาวจิ้ง ข่าวลือเกี่ยวกับความสามารถของจาวจิ้งแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมาเพื่อขอคำแนะนำและทำนายโชคชะตา จาวจิ้งไม่เคยปฏิเสธใคร เขามักจะให้คำแนะนำด้วยความเมตตาและจริงใจแม้ว่าบางครั้งคำทำนายของเขาอาจจะไม่เป็นที่พอใจ แต่ก็มักจะเป็นจริงเสมอ แม่ทัพหลี่กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักของจาวจิ้ง เขาเชื่อว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ที่จะช่วยให้บ้านเมืองรอดพ้นจากสงครามได้ แม่ทัพหลี่จึงตัดสินใจนำจาวจิ้งไปฝากไว้กับนักปราชญ์ผู้มีชื่อเสียง เพื่อให้เขาได้รับการศึกษาและฝึกฝนอย่างถูกต้องจาวจิ้งจากบ้านเกิดด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเศร้าใจที่จะต้องจากครอบครัวและเพื่อนฝูงระหว่างเดินทาง จาวจิ้งได้เรียนรู้มากมายจากแม่ทัพหลี่ ทั้งเรื่องการปกครองบ้านเมืองกลยุทธ์การรบ และความสำคัญของความยุติธรรมแม่ทัพหลี่เล่าให้จาวจิ้งฟังถึงความโหดร้ายของสงคราม และความหวังที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน จาวจิ้งตั้งใจฟังทุกคำพูด และสัญญาว่าจะใช้พรสวรรค์ของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้คนและนำความสงบสุขมาสู่โลก เมื่อจาวจิ้งเดินทางมาถึงสำนักของนักปราชญ์ เขาก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น นักปราชญ์มองเห็นถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในตัวจาวจิ้ง และตัดสินใจรับเขาเป็นศิษย์เอก นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของหวังจาวจิ้ง การเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและชะตากรรมของแผ่นดิน บทที่2ภัยพิบัติคืบคลาน บทที่2ภัยพิบัติคืบคลาน ความวุ่นวายเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ แต่ทว่ามั่นคง ราวกับเงาที่ค่อยๆ กลืนกินแสงสว่าง หวังจาวจิ้งนักพยากรณ์แห่งยุคสงคราม สัมผัสได้ถึงกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เขาเฝ้ามองท้องฟ้าที่มืดมัวลงทุกวัน ดวงดาวที่เคยส่องประกายเจิดจ้ากลับริบหรี่ลง ราวกับกำลังจะดับมอด เขาพยายามตีความหมายจากปรากฏการณ์เหล่านี้ แต่สิ่งที่เขาเห็นเป็นเพียงภาพแห่งความสิ้นหวังและความตาย การล่มสลายของราชวงศ์เป็นดั่งฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลง การปกครองที่อ่อนแอและความอยุติธรรมที่แพร่หลายทำให้ประชาชนเริ่มหมดศรัทธาและลุกฮือขึ้นต่อต้าน แม่ทัพพลีนายทหารผู้ภักดีพยายามอย่างสุดกำลังที่จะรักษาความสงบ แต่ทว่ากองกำลังของเขากลับถูกต่อต้านจากประชาชนที่โกรธแค้นและความวุ่นวายก็เริ่มลุกลามไปทั่วทุกหัวระแหง หวังจาวจิ้งเฝ้ามองภาพความวุ่นวายเหล่านี้ด้วยความเศร้าสลด เขารู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าที่เคยจินตนาการไว้ ความทุกข์ยากของประชาชนทวีความรุนแรงขึ้น ผู้คนขาดแคลนอาหารน้ำและยารักษาโรค โรคบาดเริ่มแพร่กระจายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ผู้คนที่สิ้นหวังเริ่มปล้นสะดมและฆ่าฟันกันเองเพื่อความอยู่รอด หวังจาวจิ้งพยายามที่จะช่วยเหลือผู้คนเท่าที่เขาสามารถทำได้ เขาใช้ความรู้และความสามารถของเขาในการรักษาผู้ป่วยและให้คำแนะนำแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ทว่าความพยายามของเขาก็เป็นเพียงหยาดน้ำในมหาสมุทรแห่งความทุกข์ทรมาน หวังจาวจิ้งรู้ดีว่ายุคสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และสิ่งที่เขาเห็นในอนาคตอันใกล้นี้คือความตายและความสิ้นหวัง เขาตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และหวังว่าสักวันหนึ่งความสงบสุขจะกลับคืนสู่แผ่นดินอีกครั้ง หวังจาวจิ้งเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง เขาหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านนี้ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติที่จะมาถึงได้เมื่อเขาไปถึง เขาได้พบกับชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน พวกเขาขาดแคลนอาหารและน้ำ และกำลังหวาดกลัวต่อข่าวลือเรื่องสงครามที่กำลังจะมาถึง หวังจาวจิ้งจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือพวกเขา เขาเริ่มสอนชาวบ้านถึงวิธีการเก็บเกี่ยวและถนอมอาหาร เขาสร้างระบบชลประทานเพื่อนำน้ำมาใช้ในการเกษตร และเขาสอนชาวบ้านถึงวิธีการป้องกันตนเองจากอันตราย นอกจากนี้ เขายังให้คำแนะนำแก่ชาวบ้านเกี่ยวกับวิธีการรักษาความสงบและความสามัคคีในหมู่บ้าน เพื่อให้พวกเขาสามารถรับมือกับความยากลำบากที่จะมาถึงได้ แม่ทัพหลี่นำทหารของเขาผ่านมายังหมู่บ้านแห่งนี้ เขาได้รับคำสั่งให้เกณฑ์คนหนุ่มในหมู่บ้านเพื่อเข้าร่วมกองทัพ แต่เมื่อเขาได้พบกับหวังจาวจิ้ง เขาจึงได้เรียนรู้ถึงความทุกข์ยากของประชาชนและได้เห็นถึงความพยายามของหวังจาวจิ้งในการช่วยเหลือผู้คน แม่ทัพหลี่เริ่มตั้งถามกับการกระทำของตนเอง และเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องหรือไม่ในที่สุด แม่ทัพหลี่ก็ตัดสินใจที่จะละทิ้งคำสั่งของเขาและเข้าร่วมกับหวังจาวจิ้งในการช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน เขาใช้ความรู้และความสามารถของเขาในการฝึกฝนชาวบ้านให้รู้จักการป้องกันตนเอง และเขาสร้างระบบป้องกันหมู่บ้านเพื่อป้องกันการโจมตีจากภายนอก หวังจาวจิ้งและแม่ทัพหลี่ร่วมมือกันสร้างความหวังและความเข้มแข็งให้กับผู้คนในหมู่บ้าน และพวกเขาสัญญาว่าจะต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเขา บทที่ 3 การเดินทางเพื่อช่วยเหลือ บทที่ 3 การเดินทางเพื่อช่วยเหลือหวังจาวจิ้ง นักพยากรณ์ผู้มีดวงตาหยั่งรู้ภัยพิบัติ ได้ตัดสินใจเริ่มต้นการเดินทาง เพื่อช่วยเหลือผู้คนจากความทุกข์ยากในยุคสงครามที่แสนโหดร้าย เขามีความเชื่อมั่นว่าพลังแห่งการทำนายของตนเองสามารถนำทางผู้คนให้รอดพ้นจากอันตรายและนำพาความสงบสุข กลับคืนสู่แผ่นดินได้ การเดินทางของหวังจาวจิ้งเริ่มต้นที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ชายแดนที่กำลังเกิดความขัดแย้ง เขาได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านด้วยความหวาดระแวง แต่เมื่อหวังจาวจิ้งแสดงความสามารถในการทำนายอนาคตที่แม่นยำ ชาวบ้านก็เริ่มเชื่อมั่นในตัวเขามากขึ้น หวังจาวจิ้งทำนายว่าในอีก3 วันข้างหน้ากองพศัตรูจะบุกโจมตีหมู่บ้านแห่งนี้ เขาแนะนำให้ชาวบ้านอพยพไปยังที่ปลอดภัยก่อนที่กองทัพศัตรูจะมาถึง แม้ว่าจะมีชาวบ้านบางส่วนที่ไม่เชื่อในการทำนายของหวังจาวจิ้ง แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังคำแนะนำของเขา พวกเขาเริ่มเก็บข้าวของและเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพภายใต้การนำของหวังจาวจิ้ง ชาวบ้านได้เดินทางไปยังที่ปลอดภัย ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่าในวันที่3กองทัพศัตรูได้บุกโจมตีหมู่บ้านตามที่หวังจาวจิ้งได้ทำนายไว้ กองทัพศัตรูเผาทำลายบ้านเรือนและปล้นสะดมทรัพย์สินของชาวบ้าน แต่เนื่องจากชาวบ้านได้อพยพไปยังที่ปลอดภัยแล้ว พวกเขาจึงรอดพ้นจากอันตราย ชาวบ้านรู้สึกขอบคุณหวังจาวจิ้งเป็นอย่างมาก ที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้หลังจากเหตุการณ์นั้น ชื่อเสียงของหวังจาวจิ้งก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาหาหวังจาวจิ้งเพื่อขอความช่วยเหลือ หวังจาวจิ้งให้ความช่วยเหลือผู้คนอย่างไม่เลือกหน้า เขาทำนายอนาคต ทำนายเส้นทางหลีกเลี่ยงภัย และให้คำแนะนำแก่ผู้ที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก ในการเดินทางครั้งหนึ่ง หวังจาวจิ้งได้พบกับแม่ทัพหลี่ แม่ทัพหลี่เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจและกล้าหาญ แต่เขาก็กำลังเผชิญกับความยากลำบากในการต่อสู้กับกองทัพศัตรู แม่ทัพหลี่ได้ยินชื่อเสียงของหวังจาวจิ้งมานานแล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะขอคำแนะนำจากหวังจาวจิ้ง หวังจาวจิ้งทำนายว่าในอีกไม่นานกองทัพศัตรูจะวางแผนโจมตีค่ายทหารของแม่ทัพหลี่ เขาแนะนำให้แม่ทัพหลี่วางแผนรับมือกับการโจมตีของศัตรูอย่างรอบคอบ หวังจาวจิ้งยังได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับยุทธวิธีในการต่อสู้กับกองทัพศัตรูอีกด้วย แม่ทัพหลี่เชื่อฟังคำแนะนำของหวังจาวจิ้ง เขาได้วางแผนรับมือกับการโจมตีของศัตรูอย่างรอบคอบ และได้นำยุทธวิธีที่หวังจาวจิ้งแนะนำมาใช้ในที่สุดกองทัพของแม่ทัพหลี่ก็สามารถเอาชนะกองทัพศัตรูได้ แม่ทัพหลี่รู้สึกขอบคุณหวังจาวจิ้งเป็นอย่างมาก ที่ช่วยให้เขารอดพ้นจากอันตรายและได้รับชัยชนะ แต่การเดินทางของหวังจาวจิ้งไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางครั้งก็ต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่ต่อต้านและไม่เชื่อในพลังแห่งการทำนายของเขา บางครั้งเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายที่คาดไม่ถึง แต่หวังจาวจิ้งไม่เคยย่อท้อ เขายังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คนและนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน หวังจาวจิ้งเข้าใจดีว่าพลังแห่งการทำนายของเขา นั้นไม่ใช่ยาวิเศษที่จะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ แต่เขาเชื่อว่าพลังแห่งการทำนายของเขาสามารถช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงอันตรายที่กำลังถึงและจะมาและเตรียมพร้อมรับมือกับมันได้ และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขามุ่งมั่นที่จะเดินทางต่อไป ตลอดการเดินทาง หวังจาวจิ้งได้พบปะผู้คนมากมาย ได้เห็นความทุกข์ยากและความหวังของผู้คน เขาได้เรียนรู้ว่าความและความเชื่อมั่นนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยให้ผู้คนก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ หวังจาวจิ้งยังได้เรียนรู้ว่าความสงบสุขนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ต้องสร้างขึ้นด้วยความร่วมมือและความเข้าใจซึ่งกันและกัน หวังจาวจิ้งใช้ความสามารถในการทำนายของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้คนอย่างต่อเนื่อง เขาช่วยให้ผู้คนหลีกเลี่ยงภัยพิบัติ ช่วยให้ผู้คนพบเส้นทางที่ถูกต้อง และช่วยให้ผู้คนพบกับความสงบสุขในจิตใจของตนเอง การกระทำของเขาเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนต่างยกย่องเขาในฐานะนักพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่และผู้ช่วยเหลือผู้คน แม้ว่าหวังจาวจิ้งจะได้รับการยกย่องจากผู้คนมากมาย แต่เขาก็ไม่เคยหลงระเริงในชื่อเสียงของตนเอง เขายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและถ่อมตน เขายังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คนและนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน หวังจาวจิ้งรู้ดีว่าภารกิจของเขายังไม่สิ้นสุดตราบที่ยังมีผู้คนต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก ตราบใดที่ยังมีสงครามและความขัดแย้ง หวังจาวจิ้งก็จะยังคงเดินทางต่อไป การเดินทางของหวังจาวจิ้งยังคงดำเนินต่อไป เขาไม่รู้ว่าปลายทางของการเดินทางของเขาอยู่ที่ใด แต่เขามั่นใจว่าเขาจะยังคงทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป เขาจะยังคงช่วยเหลือผู้คนและนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ความสงบสุขและความสุขจะกลับคืนสู่แผ่นดินอย่างแท้จริง และนั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนามากที่สุด บทที่ 4 ปัญญาเหนือสงคราม บทที่ 4 ปัญญาเหนือสงคราม หวังจาวจิ้ง นักพยากรณ์ผู้มีชื่อเสียงก้องกังวานในยุคสงครามที่แสนจะวุ่นวาย มิได้มีเพียงญาณวิเศษในการทำนายทายทักอนาคตเท่านั้น แต่เขายังมีสติปัญญาอันเฉียบแหลมที่สามารถมองเห็นหนทางแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย เมื่อสงครามระหว่างแคว้นฉินและแคว้นจ้าวทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตของชาวบ้านอยู่ในความยากลำบากแร้นแค้นและสิ้นหวัง หวังจาวจิ้งจึงตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถของตนเองเพื่อยุติความขัดแย้งนี้ เขาเดินทางไปยังค่ายทัพของแม่ทัพหลี่ ผู้บัญชาการกองทัพแคว้นฉิน แม่ทัพหลี่เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญและเชี่ยวชาญในการรบ แต่ก็เป็นคนที่ดื้อรั้นและไม่ยอมฟังความคิดเห็นของใคร หวังจาวจิ้งรู้ดีว่าการจะโน้มน้าวใจแม่ทัพหลี่นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ท่านแม่ทัพ หวังจาวจิ้งกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบ ท่านทราบหรือไม่ว่าสงครามนี้จะนำมาซึ่งความสูญเสียมากมายเพียงใด ชีวิตของผู้คนจะถูกทำลาย ทรัพย์สินจะถูกเผาผลาญ และแผ่นดินจะถูกย้อมไปด้วยเลือด แม่ทัพหลี่มองหวังจาวจิ้งด้วยสายตาเย็นชาข้าทราบดี แต่สงครามคือหนทางเดียวที่จะทำให้แคว้นฉินของเรายิ่งใหญ่ ท่านคิดผิดแล้ว หวังจาวจิ้งตอบ ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำลายล้าง แต่มาจากการสร้างสรรค์ การสร้างสันติภาพ และการทำให้ผู้คนมีความสุข แม่ทัพหลี่หัวเราะเยาะคำพูดของท่านช่างไร้สาระ ท่านเป็นเพียงนักพยากรณ์ ท่านจะเข้าใจเรื่องการเมืองและการทหารได้อย่างไร ข้าอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการเมืองและการทหารอย่างลึกซึ้ง หวังจาวจิ้งกล่าว แต่ข้าเข้าใจเรื่องของมนุษย์ ข้าเข้าใจถึงความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน และความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข หวังจาวจิ้งอธิบายถึงผลเสียที่จะเกิดหากสงครามดำเนินต่อไป เขาชี้ให้เห็นถึงความเสียหายต่อเศรษฐกิจ สังคมและจิตใจของผู้คน เขาเสนอทางเลือกอื่นให้แม่ทัพหลี่ นั่นคือการเจรจาสันติภาพกับแคว้นจ้าว โดยมีเงื่อนไขที่เป็นธรรมและเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายหากท่านยอมเจรจาสันติภาพ หวังจาวจิ้งกล่าว ข้าเชื่อว่าเราจะสามารถทางออกที่ยุติธรรมและยั่งยืนได้ แค่หวันฉินและแคว้นจ้าวจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ และผู้คนของเราจะมีความสุข แม่ทัพหลี่ลังเล เขาไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อหวังจาวจิ้งดีหรือไม่ แต่เขาก็เริ่มตระหนักว่าสงครามนี้ไม่มีทางออกที่แท้จริง มีแต่ความสูญเสียและความหายนะ ในที่สุดแม่ทัพหลี่ก็ตัดสินใจที่จะรับฟังข้อเสนอของหวังจาวจิ้ง เขาตกลงที่จะเจรจาสันติภาพกับแคว้นจ้าว โดยมีหวังจาวจิ้งเป็นคนกลางในการเจรจา การเจรจาสันติภาพเป็นไปอย่างยากลำบาก ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีข้อเรียกร้องที่แตกต่างกัน แต่ด้วยความอดทนและความเฉลียวฉลาดของหวังจาวจิ้งในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็สามารถตกลงกันได้ ข้อตกลงสันติภาพระบุว่าแคว้นฉินและแคว้นจ้าวจะยุติสงคราม จะเปิดพรมแดนระหว่างกัน และจะทำการค้าขายระหว่างกัน นอกจากนี้ ทั้งสองฝ่ายยังตกลงที่จะร่วมมือกันในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของทั้งสองแคว้น เมื่อข้อตกลงสันติภาพถูกประกาศ ชาวบ้านต่างก็ดีใจและโล่งอก พวกเขาออกมาเฉลิมฉลองความสำเร็จของหวังจาวจิ้งและแม่ทัพหลี่ พวกเขารู้ว่าสันติภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและควรจะรักษาไว้ หวังจาวจิ้งไม่ได้หยุดอยู่แค่การเจรจาสันติภาพเท่านั้น เขายังได้วางแผนกลยุทธ์เพื่อป้องกันไม่ให้สงครามเกิดขึ้นอีกในอนาคต เขาเสนอให้มีการสร้างระบบการศึกษาที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้กับเยาวชน เขาเสนอให้มีการส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างแคว้นต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน และเขาเสนอให้มีการสร้างกองกำลังป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งเพื่อป้องกันการรุกรานจากภายนอก หากเราสามารถสร้างสังคมที่แข็งแกร่งและยั่งยืนได้หวังจาวจิ้งกล่าว เราก็จะสามารถป้องกันไม่ให้สงครามเกิดขึ้นอีกในอนาคต ลูกหลานของเราจะได้อยู่อย่างสงบสุขและมีความสุข แม่ทัพหลี่เห็นด้วยกับความคิดของหวังจาวจิ้ง เขาจึงสนับสนุนให้มีการนำแผนกลยุทธ์ของหวังจาวจิ้งไปปฏิบัติ ด้วยความร่วมมือของหวังจาวจิ้งและแม่ทัพหลี่สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองจึงกลับคืนสู่แผ่นดินอีกครั้ง ชาวบ้านต่างก็สรรเสริญหวังจาวจิ้งในฐานะวีบุรุษผู้กอบกู้ชาติ และยกย่องแม่ทัพหลี่ในฐานะผู้นำที่ชาญฉลาดและกล้าหาญ เรื่องราวของหวังจาวจิ้งกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาหลายชั่วอายุคน เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งสติปัญญา ความเมตตาและความกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อสันติภาพ เขาเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าปัญญาสามารถเอาชนะสงครามได้ และสันติภาพคือหนทางสู่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริง ชาวบ้านต่างยกย่องในสติปัญญาอันล้ำเลิศของหวังจาวจิ้ง ที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์อันเลวร้ายให้กลับกลายเป็นสันติสุขได้ พวกเขาเรียนรู้ว่าการใช้ปัญญาและสติในการแก้ไขปัญหา ย่อมดีกว่าการใช้กำลังและความรุนแรงเสมอ และหวังจาวจิ้งก็คือบุคคลที่ทำให้พวกเขาได้ประจักษ์ถึงความจริงข้อนี้ บทที่ 5 ตำนานนักพยากรณ์ บทที่ 5 ตำนานนักพยากรณ์หวังจาวจิ้งนามนี้ก้องกังวานไปทั่วแผ่นดินในยุคสงคราม นามที่ชาวบ้านต่างเคารพศรัทธา นามที่แม้แต่แม่ทัพผู้เกรียงไกรยังต้องสดับฟัง เขาคือนักพยากรณ์ผู้หยั่งรู้อนาคต ผู้มองเห็นกระแสแห่งโชคชะตา และผู้ชี้นำหนทางให้แก่ผู้คนในยามยากลำบาก หวังจาวจิ้งมิได้เป็นเพียงนักพยากรณ์ แต่เขาคือแสงสว่างแห่งความหวังในยุคที่มืดมิดที่สุด เรื่องราวของหวังจาวจิ้งเริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมชายแดนในวัยเยาว์ เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ช่วยเหลือครอบครัวทำไร่นา แต่แล้ววันหนึ่ง เพราะสวรรค์อันลึกลับก็ปรากฏขึ้นในตัวเขา หวังจาวจิ้งเริ่มมองเห็นภาพนิมิต เริ่มทำนายเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ ข่าวลือเกี่ยวกับเด็กหนุ่มผู้มีญาณวิเศษแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลเข้ามาหาเขา เพื่อขอคำแนะนำและขอให้ทำนายอนาคตในยุคที่สงครามกำลังคุกรุ่น การพยากรณ์ของหวังจาวจิ้งมีความสำคัญอย่างยิ่ง แม่ทัพหลี่ แม่ทัพผู้กล้าหาญแห่งกองทัพ ได้เดินทางมาพบหวังจาวจิ้ง เพื่อขอคำชี้แนะก่อนการรบแต่ละครั้ง หวังจาวจิ้งได้ทำนายผลลัพธ์ของกรรมแต่ละครั้งอย่างแม่นยำ ทำให้แม่ทัพหลี่สามารถวางแผนการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำพาทัพไปสู่ชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า ความสำเร็จของแม่ทัพหลี่ทำให้ชื่อเสียงของหวังจาวจิ้งโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีก แต่หวังจาวจิ้งมิได้ใช้ความสามารถของตนเองเพื่อแสวงหาอำนาจหรือชื่อเสียง เขาใช้ความสามารถของตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้คนเพื่อนำความหวังและความสงบสุขมาสู่แผ่นดิน เขาให้คำแนะนำแก่ชาวบ้านในการเพาะปลูกการป้องกันภัยธรรมชาติ และการอยู่รอดในยุคสงคราม เขาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามให้ที่พักพิง อาหารและกำลังใจ ตลอดชีวิตของหวังจาวจิ้ง เขาได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย สร้างคุณงามความดีอย่างมหาศาล แต่ในที่สุด วัยก็ล่วงเลยโรคร้ายก็รุมเร้า แม้แต่ผู้หยั่งรู้อนาคตก็ไม่อาจหลีกหนีความตายได้ในวันสุดท้ายของชีวิต หวังจาวจิ้งเรียกแม่ทัพหลี่และชาวบ้านมารวมตัวกัน เขาได้กล่าวคำอำลาและให้คำแนะนำเป็นครั้งสุดท้าย เขาบอกให้ทุกคนสามัคคีกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและรักษาความสงบสุขของแผ่นดินไว้จากนั้น เขาก็หลับตาลงอย่างสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกของทุกคน การจากไปของหวังจาวจิ้งสร้างความโศกเศร้าให้กับผู้คนทั่วทั้งแผ่นดิน พวกเขาได้ร่วมกันสร้างศาลบูชาเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของเขา ศาลบูชาแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาสักการบูชา เพื่อขอพรและขอคำแนะนำ ตำนานของหวังจาวจิ้งถูกเล่าขานสืบต่อกันไปจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องราวของนักพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ชี้นำหนทางให้แก่ผู้คนในยามยากลำบาก ผู้เป็นแสงสว่างแห่งความหวังในยุคมืด แม่ทัพหลี่ยืนอยู่หน้าศาลบูชา ดวงตาแดงก่ำด้วยความเศร้าโศก เขาได้สูญเสียที่ปรึกษาที่สำคัญที่สุด สูญเสียเพื่อนที่รู้ใจ แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องสานต่อเจตนารมณ์ของหวังจาวจิ้ง เขาต้องนำพากองทัพไปสู่ชัยชนะ เพื่อสร้างความสงบสุขให้กับแผ่นดิน เขาต้องเป็นผู้นำที่ดี เพื่อดูแลประชาชนให้มีความสุข ชาวบ้านต่างมารวมตัวกันที่ศาลบูชา พวกเขานำดอกไม้ธูปเทียน และอาหารมาถวาย พวกเขาขอพรให้หวังจาวจิ้งคุ้มครองพวกเขา ให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตราย และให้พวกเขาได้รับความสงบสุข พวกเขาเล่าเรื่องราวของหวังจาวจิ้งให้ลูกหลานฟัง สอนให้พวกเขารู้จักความดีงามความเสียสละ และความเมตตาเรื่องราวของหวังจาวจิ้งมิได้เป็นเพียงตำนาน แต่เป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนรุ่นต่อๆไป เขาเป็นตัวอย่างของคนที่ใช้ความสามารถของตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อสร้างคุณงามความดีให้กับสังคม เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังความศรัทธาและความเมตตา ศาลบูชาของหวังจาวจิ้งยังคงตั้งตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนระลึกถึงนักพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นที่รักและเคารพของทุกคน เรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไปจากรุ่นสู่รุ่น ตราบใดที่ยังมีผู้คนจดจำและระลึกถึงหวังจาวจิ้งนามของเขาก็จะไม่มีวันเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ แม้สงครามจะจบสิ้นไปนานแล้วความสงบสุขได้กลับคืนสู่แผ่นดิน แต่เรื่องราวของหวังจาวจิ้งยังคงเป็นที่กล่าวขาน ชื่อเสียงของเขายังก้องกังวานไปทั่วสารทิศ เขาคือนักพยากรณ์ผู้เป็นตำนาน ผู้ชี้นำหนทางให้แก่ผู้คนในยามยากลำบาก ผู้เป็นแสงสว่างแห่งความหวังในยุคมืด เรื่องราวของเขาสอนให้เรารู้จักความดีงาม ความเสียสละ และความเมตตา และเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำความดีเพื่อสังคมต่อไป